วันนี้ก็เป็นเหมือน วันสัญจร ก็คือแต่ละจังหวัด จะมีงานสัญจรขึ้นอ่ะต้องเกริ่นก่อนว่าเป็นงานของ ysf เขตหนึ่ง
มีกี่จังหวัดบ้างคะ
เขตหนึ่งก็จะมี9จังหวัด ก็จะเป็นในโซนของภาคกลางไล่ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทอง แล้วก็สระบุรี
วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะพามาชมกลุ่ม Young Smart Farmer ที่เรารวมตัวกันของเขต1นะคะ พาไปรู้จักประธาน Young Smart Farmer ของกทมรุ่น ปี 67
วันนี้เราก็จะมาที่ลพบุรีนะครับ ก็คือสัญจรแล้วก็จะมาดูงานของ ysf ของที่ลพบุรี ที่แรกที่นี่ก็คือจะเป็นไร่ทรัพย์ประยูรครับก็คือจะเด่นเรื่องเฟิร์น แล้วก็เป็นเกษตรท่องเที่ยวเป็นหลักตรงนี้นะครับข้อดีของที่นี่ก็คือเห็นเขาบอกว่าเป็นแหล่งที่ปลูกเฟิร์นใหญ่ที่สุด แห่งหนึ่งของประเทศเหมือนกันข้อดีก็คือใกล้กับเขื่อนป่าสัก ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโซนท่องเที่ยวเหมือนกัน ใครก็มาท่องเที่ยวตรงนี้ได้แวะมาตรงนี้ก่อน ก็คือส่งทั่วประเทศ
มีตลาดออนไลน์ไหมคะ
ใช่ครับ จะมีกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่รับผมไปเป็น ตัวแทนการขายอีกทีหนึ่งผมก็จะแพ็คให้และส่งให้ครับผม
มีส่งออกต่างประเทศบ้างไหมครับ
มีบ้างครับผม
เป็นประเทศไหนบ้าง
ส่วนมากจะเป็นอินโดนีเซียครับ
การดูแลรักษานี่ยากไหม
การดูแลจริงๆนะครับปัจจัยจริงๆก็คือแค่มีเรื่องแสงน้ำปุ๋ยครับแต่ที่นี่จะไม่ค่อยเน้นเรื่องปุ๋ยสักเท่าไร ข้อดีของการไม่เน้นเรื่องปุ๋ยคือ1ไม้ไปอยู่กับลูกค้าลูกค้าจะดูแลไม่เท่าสวนอยู่แล้วถูกไหมครับสังเกตจากที่เราไปซื้อต้นไม้ทั่วไปซื้อมาแป๊บเดียวโทรมเลยเพราะเราไม่ได้อัดปุ๋ย
เพราะตอนอยู่ร้านเขาได้การบำรุง
ใช่ครับผม ใช่ครับผมผมก็จะอิงจากธรรมชาติมากที่สุด
แล้วการให้น้ำ
ครับผม
สปริงเกอร์ข้างบนเหรอคะ
สปริงเกอร์ตอนนี้ก็จะเป็นการลากสายยางจะดีสุดครับ ครับ
แล้วถ้าเป็นพวกสเปรย์หมอกล่ะคะ
สเปรย์หมอกช่วยในเรื่องของอากาศอย่างเดียวแต่ไม่ช่วย
อ๋อแต่การไม่ได้เรื่องรดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อย่างสปริงเกอร์ถ้าใบเยอะๆเขาก็จะไม่ค่อยลงต้นสักเท่าไร
แล้วอย่างเงี้ยเราขายเท่าไหร่คะ
ไซซ์นี้จะอยู่500ครับผม
อุ้ยงั้นก็หิ้วกลับบ้านได้นะ
ไซซ์ตะกร้าถ้าทรงพุ่มใหญ่ๆผมจะส่งอยู่ที่2,000ครับ
มันอยู่ที่อะไรคะการดูแล
วิธีการขยายพันธุ์มีอยู่2อย่างคือ1จากสปอร์สปอร์คือไม้มันจะเพี้ยนจากต้นแม่ไปเรื่อยๆ ไม้จะไม่ได้อยู่นิ่งครับ สองคือการแยกหน่อแยกหน่อยังไงก็สวยเหมือนต้นแม่ครับ
ถ้าเราเน้นปลูกอันเนี้ยเราใช้มะพร้าวมากกว่าดิน
ส่วนผสมเครื่องปลูกแต่ละภูมิภาคจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับฝนภาคนั้นจะเยอะน้อยยังไงแต่ของผมจะใช้อยู่3อย่าง ก็คือ1มะพร้าวสับ2ขุยมะพร้าว3แกลบดิบตอนแรกๆเริ่มจากแค่ไม่กี่ตารางเมตรครับ อันนี้ก็ขยายออกมาเรื่อยๆจริงๆลพบุรีเป็นเมืองที่ร้อนค่อนข้างแบบ
อย่างเงี้ยเออมันอยู่ได้ คือพืชทนร้อนไอเนี้ยเราทำได้เรา
ใช่ครับ
control ได้นะ ถ้าเราจะเอาแบบเนี้ยเรา control ได้
แต่ด้วยสภาพอากาศคือเรารดน้ำไปทุกวันอย่างเงี้ยครับมันก็จะปรับระดับขึ้นมาใช่ครับ
คือใช่ ใช้เวลานิดเดี๋ยวความชื้นจะขึ้นแล้วก็ในเรื่องของสแลมที่สูงและ
ใช่ครับ
flow ด้วยตัวนี้ค่ะ
ตอนช่วงอายุเท่าไหร่อะคะ
ปลูกข้าวโพด
แยกได้หมดเลยครับ
อ้าวแล้วเรา
ใช่ครับ
พอมันเกิดหน่อปุ๊บแยกได้เลย
มันอยู่สูงแบบเนี้ยเราจะดูยังไงแยกยัง
เขาบอกว่ามาที่นี่ไม่เหมือนร้าน
อ๋อ
ไงอะคะ
ข้าวโพดที่เหมือนร้านคาเฟ่
เราสังเกตจากยอดที่เกิดใหม่เลยครับ
เราไปนั่งตรงบาร์เขา
ที่แตก
ใช่ครับผม
ตัวนี้ส่วน
บาร์สองเดี๋ยวอร่อย
เราแยกกระถางอะเราเอาตัวยอดที่ขึ้นมาใหม่
มันเป็นความเชื่อนะ
ใช่ครับจะเป็นหน่อเป็นครับ
70%
ครับ
อ๋อที่ของใช้ใหญ่30%
ใช่ครับ
สามารถแยกออกไปใส่กระถาง
ดึงออกมาได้เลยไม่ต้องกลัวตายครับ
แล้วก็ดูแลอันนี้
แล้ว
ใช่ครับ
ต่อไป
วัส
โดนสกัด